ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สตางค์ได้รับคำถามจากคุณผู้ชมว่ายืนยันตัวตนรับเงินดิจิทัลบนแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี ได้ไหมนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลก่อนละกันจากเพจสวัสดิการทันข่าวนะครับ จะบอกว่าถ้ายืนยันตัวตนบนแอปไทย ไอ ดี ไม่เกี่ยวกับการได้รับเงินดิจิทัลนะครับ ไม่เกี่ยวกันเลย แอปพลิเคชันไทย ไอ ดี คืออะไร เป็นแอปพลิเคชันที่แทนบัตรประชาชนตัวจริงของเรา แต่ว่าเป็นการใช้บัตรประชาชนออนไลน์ สามารถทำธุรกรรมได้บนอินเทอร์เน็ตนะครับ อย่างเช่น การคัดสำเนา การใช้สิทธิ์เลือกตั้งแทนบัตรประชาชนตัวจริงของเรา สามารถย้ายทะเบียนบ้านออนไลน์ได้ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาขับรถยนต์เสียน้ำมันไปที่หน่วยงานราชการเลยนะครับ ก็ทำให้ชีวิตของเราสะดวกขึ้น ทีนี้มีคำถามถามมาหลายคำถามเลยเดี๋ยวจะรวบรวมให้ เอาเป็นว่าถ้าคุณเนี่ยเข้าใจแล้วนะครับว่าแอปไทย ไอ ดี ไม่เกี่ยวกับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท กดไลค์ให้หน่อยนะครับ จะได้รู้ว่าคุณเข้าใจหรือไม่ สำหรับคนที่กดไลค์จะได้รับข้อมูลโดยตรงถึงหน้าจอ YouTube โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะ กดไลค์หรือยังคุณผู้ชม กดไลค์หรือยัง อย่าลืมกดด้วยนะ โอเค กดแล้วน่ารักมาก อ่ะ ไปคำถามต่อไปแล้วกันนะครับ ลงทะเบียนแอปไทย ไอ ดี จะได้เงินดิจิทัลไหม ไม่เกี่ยวกันนะครับ เกณฑ์ของการใช้เงินดิจิทัลที่จะให้เนี่ยก็คือว่าจะต้องอายุ สิบหก ปีขึ้นไปตามที่กฎหมายกำหนด ส่วนวันเดือนปีที่จะได้ครบบริบูรณ์สำหรับอายุ สิบหก ปีเนี่ยจะเป็นวันเดือนปีที่เท่าไหร่ เดี๋ยวรอรัฐบาลประกาศอีกทีจะไปตามข่าวให้นะครับ คำถามที่สองคือมีแอปไทย ไอ ดี ต้องโหลดซูเปอร์แอปไหม อ่ะ โอเคนะครับ คือจะบอกกับคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะใช้เงินดิจิทัลบนบัตรประชาชนหรือบนแอปนะครับ ถ้าคุณอยากจะใช้เงินดิจิทัลบนบัตรประชาชน ก็ไม่ต้องดาวน์โหลดซูเปอร์แอป แต่ถ้าคุณบอกว่าอยากจะใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทบนแอปมือถือ ก็จะต้องดาวน์โหลดซูเปอร์แอปที่รัฐบาลจะเปิดให้ในอนาคต ตอนนี้ยังไม่เปิดให้ดาวน์โหลดนะครับ ที่มีอยู่เนี่ยเป็นมิจฉาชีพทั้งนั้นอย่าเพิ่งดาวน์โหลด เดี๋ยวถ้ารัฐบาลประกาศให้ดาวน์โหลดเมื่อไหร่จะรีบทำคลิปบอก ติดตามที่ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ ต่อมาคำถามที่สาม แอปไทย ไอ ดี แตกต่างจากแอปเป๋าตังยังไง อ่า เป็นคำถามที่น่าสนใจนะ เอาง่ายๆ แอปไทย ไอ ดี เหมือนบัตรประชาชน ทำธุรกรรมต่างๆที่ใช้บัตรประชาชนสามารถทำผ่านแอปไทย ไอ ดี กับหน่วยงานราชการได้ อ่ะ สำหรับแอปเป๋าตังนะครับ คือเป็นแอปที่เอาไว้ซื้อหวย อันนี้พูดง่ายๆเนาะ เพราะทุกวันนี้เราซื้อลอตเตอรี่เราซื้อหวยรัฐบาลเนี่ยบนแอปเป๋าตัง รวมถึงเอาไว้ใช้รับสิทธิสวัสดิการต่างๆจากทางรัฐบาลเนี่ย แล้วก็ใช้แอปเป๋าตัง เพราะฉะนั้นความแตกต่างคือแอปไทย ไอ ดี ใช้แทนบัตรประชาชนออนไลน์ แอปเป๋าตังใช้ซื้อหวยนะครับ ใช้เกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการต่างๆจากทางรัฐบาล อ๋อ ตอนนี้ธนาคารกรุงไทยเขาเปิดให้คุณเนี่ยกู้เงินผ่านแอปเป๋าตังได้ด้วยนะ แล้วก็ดอกเบี้ยถูกด้วย ก็ไปศึกษาข้อมูลได้นะครับที่แอปพลิเคชันเป๋าตังเนาะ ต่อมาคำถามที่สี่ ลงทะเบียนแอปไทย ไอ ดี มีผลต่อบัตรคนจนไหม จะบอกว่าไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ แอปไทย ไอ ดี เขาก็คือแอปใช้แทนบัตรประชาชน ส่วนการจะมีผลที่คุณจะได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันหรือในอนาคตหรือไม่นั้น ต้องดูที่เกณฑ์ในแต่ละปีครับว่า เขาจะมีการเข้มงวดอย่างไรบ้าง อย่างเช่น มีการหารายได้จากหัวครอบครัวไหม หรือว่ามีการจำกัดรายได้ของเราไหม มีการตรวจทรัพย์สินไหม แล้วก็เคยมีบัตรเครดิตเหมือนเกณฑ์ที่ผ่านมาไหมอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นเกณฑ์ของบัตรคนจนว่าคุณจะมีผลว่าจะได้หรือไม่ได้ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะมีแอปไทย ไอ ดี หรือไม่มีก็ตาม ไม่มีผลต่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งปัจจุบันและในอนาคตสบายใจได้นะครับ ต่อมาคำถามที่ห้า แอปไทย ไอ ดี เป็นแอปจริงใช่ไหม ไม่ใช่แอปมิจฉาชีพใช่ไหมอ่ะถูกต้อง แอปไทย ไอ ดี นี้ผลิตโดยรัฐบาลนะครับ เขาต้องการให้ประชาชนเนี่ยใช้ธุรกรรมผ่านทางมือถือ เอาง่ายๆใช้ชีวิตสะดวกมากขึ้นนั่นเองนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เราจะไปคัดสำเนาหรือว่าไปย้ายทะเบียนบ้านเราอาจจะต้องขับรถไปที่ที่หน่วยงานราชการ บางทีเราอาจจะไม่สะดวกต้องลางานนู่นนั่นนี่เปลืองเวลาเสียน้ำมัน แต่ถ้าคุณดาวน์โหลดแอปไทย ไอ ดี คุณสามารถทำออนไลน์บนโทรศัพท์มือถือได้เลย ดังนั้นแอปนี้ปลอดภัยไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอน เพราะรัฐบาลเป็นคนจัดทำนะครับ ต่อมาคำถามที่หก ถ้าไม่มีแอปไทย ไอ ดี จะเป็นไรไหม อ่ะ ไม่เป็นไรครับ แอปไทย ไอ ดี นี้นะครับ เป็นการลงทะเบียนแบบสมัครใจนะครับ ว่าคุณเนี่ยสมัครใจจะลงทะเบียนหรือไม่ลงทะเบียน สำหรับใครที่แบบว่าไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ก็ไม่ต้องดิ้นรนไปหาสมาร์ทโฟนนะครับ ก็ไม่มีก็ได้ ก็ใช้บัตรประชาชนแทน แต่ถ้าหากว่ามีไว้ก็จะดีกว่านะครับ อย่างที่บอกไปนะว่าถ้าคุณเนี่ย มีบัตรประชาชน แล้วคุณไปทำธุรกรรมหน่วยงานรัฐต่างๆ บางทียุ่งแล้วลืมเนี่ยไปวางไว้ที่ไหนก็ต้องไปทำใหม่ หรือบางคนเนี่ยมีกระเป๋าสตางค์ใบเล็ก ไม่อยากมีบัตรเยอะนะครับ อยากใช้มือถือแทนเนี่ยทำอะไรก็ใช้ผ่านมือถือง่ายกว่า คนที่มีแอปไทย ไอ ดี จะสะดวกกว่า ถามว่าควรมีไหมจากใจเลยนะ ด้วยความหวังดีควรจะมีจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเวลาทำอะไรก็ตามเนี่ยมันจะได้สะดวกโดยที่ใช้ผ่านมือถือเครื่องเดียวรู้เรื่องเลยนะครับอ่ะอันนี้คือเป็นคำถามที่คุณผู้ชมถามมานะครับ และทีนี้ถามว่าถ้า มีแอปไทย ไอ ดี หรือไม่มีแอปไทย ไอ ดี จะได้ต้องไปยืนยันตัวตนอีกรอบไหมในการรับเงินดิจิทัล โอเค อันนี้สตังค์ขอตอบเคลียร์ชัดนะครับว่า ไม่ว่าคุณจะมีแอปไทย ไอ ดี หรือไม่มีแอปไทย ไอ ดี ก็ตาม ให้ดูสองเงื่อนไขนี้ครับ เงื่อนไขที่หนึ่ง มีบัตรคนจนปัจจุบันกับมีแอปเป๋าตังที่ใช้ได้ในปัจจุบัน ถ้าในเงื่อนไขนี้กลุ่มนี้ไม่ต้องยืนยันตัวตน เพราะคุณยืนยันตัวตนบนเป๋าตังแล้วคุณยืนยันตัวตนบนบัตรสวัสดิการในบัตรประชาชนแล้ว อันนี้ไม่ต้องยืนยันตัวตน แต่สำหรับกลุ่มที่สองคือตัวเองไม่มีสิทธิสวัสดิการรายปัจจุบัน และไม่มีแอปพลิเคชันเป๋าตัง ตรงนี้จะต้องรอรัฐบาลประกาศวันยืนยันตัวตน และต้องรอรัฐบาลประกาศว่าจะต้องไปยืนยันตัวตนที่ไหน อันนี้เดี๋ยวรอการประกาศจากทางรัฐบาล แต่ถ้าคุณบอกว่าโอ้โหกว่ารัฐบาลจะประกาศเนี่ยจะเลื่อนอีกไหมจะช้าจังเลยทำไมช้าแบบนี้นะ มีทางเลือกแบบทางลัดนะครับ ก็คือให้คุณ ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังบนมือถือ เพราะณทุกวันนี้แอปเป๋าตังที่คุณดาวน์โหลดมาใหม่เนี่ยสามารถยืนยันตัวตนได้ คุณก็ยืนยันตัวตนบนแอปพลิเคชันเป๋าตังไปก่อนเลย วิธีการยืนยันตัวตน ดูได้จากตามที่เขาอธิบายในแอป หรือถ้าหากว่าใครเนี่ยไม่คล่อง ก็แนะนำไปที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ เพราะว่าธนาคารนี้เนี่ยเขาดูแลแอปเป๋าตังเป็นหลัก ให้เจ้าหน้าที่ธนาคารช่วยได้ แต่สตางค์แนะนำว่าไปในช่วงวันเวลาที่ลูกค้าเขาไม่เยอะนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ดูแลไม่ถึง ถ้าไปช่วงไหนที่มีคนไปธนาคารน้อยเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็จะมีเวลาที่จะดูแลคุณจะช่วยคุณได้มากขึ้นเนาะ และสำหรับใครที่เคยมีแอปเป๋าตังแต่ลบไปแล้วก็สามารถดาวน์โหลดกลับมายืนยันตัวตนไว้ และอย่าลบอีกนะนะครับ เพราะว่าแอปเป๋าตังมันดีมากๆเลยนะครับ มันดีจริงๆ ถ้ามือถือของใครยังไม่เต็มหรือว่ามันไม่หนักเครื่องก็เก็บแอปเป๋าตังไว้ เพราะอาจจะได้รับสิทธิ์ต่างๆในอนาคตได้ นี่คือคำถามที่ หลายคนถามมาสตางค์ตอบเคลียร์ชัดมากๆเลยเนาะ หากใครมีคำถามอะไรนอกจากนี้นะครับ คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับ สตางค์ก็จะไปตามข่าวให้ คนที่มีแอปไทย ไอ ดี อยู่แล้วนะครับ รบกวนพิมพ์ว่ามี ส่วนคนที่ไม่มีก็สามารถพิมพ์มาบอกว่าไม่มีได้ บอกเหตุผลก็ได้ว่าทำไมถึงไม่มี ก็ยอมรับความเห็นแตกต่าง แต่เราจะไม่แตกแยกเนาะ แต่ในความคิดสตางค์เนี่ยควรจะมีไว้ดีกว่านะครับ หากคุณอยากติดตามข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ